กลับอยู่กับผมแมทธิวที่ LWC Super Champ ครับ และช่วงนี้ยังอยู่กับศึกมวยรอบ Global House กรองปรีครบหลากหลายให้บ้านคุณนะครับ และตอนนี้อย่าลืมนะฮะ ของดีที่เราจะมาแนะนำครับ นั่นคือซีนิคครับ เครื่องมือช่างคุณภาพเยี่ยมแข็งแกร่ง เหนือชั้นทนทาน แล้วก็ใช้งานง่ายด้วยครับสำหรับ Zenix Unstoppable Power ครับ สามารถเข้าไปซื้อได้ครับที่ Global House ทุกสาขาทั่วประเทศไทยนะครับและยิ่งตอนนี้ครับมีก็โปรโมชั่นของดีนะฮะส่วนลดนะฮะสำหรับของแต่งบ้านจะลดได้ถึง สามเปอร์เซ็นต์ครับสำหรับค่าบริการก็จะลดไปเลย ห้าเปอร์เซ็นต์ทุกสิ่งทุกอย่างสามารถผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ยาวนานถึง สิบ เดือนเลยทีเดียวครับอย่าลืมแวะเข้าไปที่ Global House ครับผม Ladies and gentlemen, our next fight of the evening, fight number five, will be fought at one hundred fifty pounds between Morocco and Thailand. Introducing to you first, fighting out of the blue corner, he is twenty-five years of age, stands one hundred seventy-four centimeters tall, with a fight record of twenty-six fights, fifteen wins, training out of Sathian Muay Thai, representing Morocco. This is Ayub Wagif. และนี่คือนักชกมุมน้ำเงินครับจากประเทศโมร็อกโกอายู วากีบ และคู่ชกของเขาจากมุมแดงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีจากประจวบคีรีขันธ์ประเทศไทยครับ สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรชกมาแล้ว หกสิบเอ็ด ไฟต์ชนะ สี่สิบ และเสมอ ห้า ครั้งครับพร้อมแล้วขอเชิญทุกท่าน พบกับเพชรรัตนาสวนอาหารปีกไม้ from Thailand And from the red corner, Pet Ratana from Thailand. ส่วนกรรมการผู้ชี้ขาดของคู่นี้ขอเชิญคุณพิเชษฐ์กหกสิทธิ์
คู่ที่ ห้า ครับยังเป็นศึกมวยรอบ Global House กลางปีศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างและของตกแต่งบ้านครบวงจร Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ เพชรรัตนาสวนอาหารปีกไม้ครับพบกับอายุบวากิฟจากโมร็อกโกครับ
หนึ่งร้อยห้าสิบปอนด์ครับยังคงเป็นมวยรอบโกลบอลเฮาส์อีกหนึ่งคู่นะครับ ไป รู้จักทั้งคู่ให้มากขึ้นครับมุมแดงก็คือเพชรรัตนะสวนอาหารปีกไม้ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีครับจาก ปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับ สูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเซนติเมตรหกสิบเอ็ดครั้งชนะสี่สิบ แพ้สิบหกแล้วก็เสมอห้าครั้งครับ นี่ครับนักชกจากปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์ครับ แต่ว่าซ้อมที่สระบุรีนะครับค่ายมวยสวนอาหารปีกไม้ ส่วนมุมน้ำเงินครับ อายุวากิฟ จากโมร็อกโก อายุยี่สิบห้าปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เซนติเมตรชกมายี่สิบหกครั้งชนะสิบห้าแพ้สิบเอ็ด ฟิตซ้อมที่ค่ายมวยเสถียร มวยไทยนะครับของอาจารย์เสถียรสมขาวครับ วันนี้ไม่แน่ใจว่ามาหรือเปล่า อ่ะก็นี่คือลูกศิษย์ของอาจารย์เสถียรครับติดตามครับนี่คือคู่ที่ห้าของรายการ
วันนี้ครับมีอุปกรณ์ดีๆมาแนะนำก็คือ Zenix เครื่องมือช่างคุณภาพเยี่ยมแข็งแกร่งเหนือชั้นทนทานใช้งานง่าย Zenix Unstoppable Power ครับวางจำหน่ายที่ Global House ทุกสาขาซื้อของแต่งบ้านนะครับลดทันที สามเปอร์เซ็นต์ และรับส่วนลด ห้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับค่าบริการช็อปสินค้าทุกชิ้นทั้งร้านนะครับผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานสูงสุด สิบ เดือนนะครับด้วยบัตรเครดิต ที ที บี Global House และแฟนๆนะครับสามารถเข้าไปร่วมสนุกนะครับทายผลว่าใครจะเป็นแชมป์มวยรอบ Global House ได้ที่ทางเว็บไซต์ Global House และแอปพลิเคชันนะครับ Click and Collect สัปดาห์นี้ครับของรางวัลพิเศษจากแบรนด์ Zenix มูลค่ารางวัลละ ห้าพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาท รวม ห้ารางวัลนะครับ และทุกคู่นะครับยังได้ลุ้นรางวัลพิเศษ Fight of the Night คู่มวยดุเดือดและ Fighter of the Night นักมวยยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์สนับสนุนโดย Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณครับ รวมถึงแอนเดอร์สันครับยังมอบให้นะครับแต่ก้านคอเข่าลอยศอกกลับมอบให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับท่านน็อก แล้วก็จระเข้ฟาดหางน็อกก็รับไปเลย สามหมื่น บาทครับ คู่ที่แล้วนะครับศึกมวยรอบ Global House กลางปีนี่เพชรแดนเหนือนี่โอ้โห เรียกว่าน็อกยักษ์ใหญ่อย่างเลซ่าคาจูสดัดลงมาได้นะครับในยกที่สองครับ มาดูคู่นี้บ้างครับเพชรรัตนะกับอายุบวากิฟครับจะลงเอยยังไง ต่อจากคู่นี้ก็เป็นมวยห้ายกนะครับ รถถังรถบัสครับปอพรพูนยิมครับพบกับลูกแมนทีเคยุทธนาเป็นคู่แก้มือกันนะครับเพราะว่าลูกแมนนี่เคยแพ้มาแล้ว คู่นี้ถือว่าโอ้โหรูปร่างนี้ได้กันเลยครับปาดหัวตัวเท่าเลยครับส่วนสูงต่างกันแค่หนึ่งเซนติเมตรอายุนี้เพชรรัตนามากกว่าสองปีนะครับยี่สิบเจ็ดกับยี่สิบห้าประสบการณ์แน่นอนครับอยู่ที่นักมวยจากอำเภอปราณบุรีประจวบคีรีขันธ์ ยกแรกเริ่มครับ เดินเข้าหาเลยครับอายุบวากิฟโอ้โหโหแล้วมีเสียจังหวะเสียหลักเล็กน้อยครับเพชรรัตนะ โอ้ตีหน้ายักเข้าหาเลยครับอายุบวากิฟ
อืม นักมวยโมร็อกโกนี่มาดุมาดุทุกคนเลยนะครับ แม้วันนี้นี่โมร็อกโกนี่ ต่อยหลายคนเหมือนกันนะ
ครับ
โอ้ชนะไปแล้วครับคู่ที่สองครับ อิชาม อ่ะมาดูคู่นี้ครับ
แข้งขวาโอ้ไว้ใจได้ครับเพชรรัตนะ ขวาหนักแน่นอนครับแบบนี้ ซ้ายมาอีกแหมพอชมขวาหนักซ้ายโชว์เลยครับ จะปักศอกยังห่าง อายุบากิฟครับเดินโอ้ ยางสามขุมเข้ามา ซ้ายหลุด แหมยังติดบังครับแข้งขวา
อืม เอาละครับถือว่าเปิดเกมกันเร็วครับออกอาวุธกัน ตั้งแต่ต้นเกมเลยครับต้นยกครับ แข้งของ เพชรรัตนะ อายุวากิวขยับเดินครับ อืมจะฟันครับรู้ทัน
โหวันนี้ทีมงานสวนอาหารปีกไม้นี่ขนกันมาเต็มมุมแดงเลยครับ ส่งเสียงเชียร์เพชรรัตนะ มาแล้วครับแข้งขวาหวดเน้นๆจับไว้คืนด้วยแข้งซ้าย แหมลุ้นระทึกครับคู่นี้ สายการต่อสู้นี่ก็ถือว่าใกล้เคียงกันเลยครับ ประเภทออกแข้งหน้า โอ้จะต่อยยังไม่ถึงเลยครับเจอเพชรรัตนะถีบไว้ โอ้ยังเข้าไม่ถึงตัวครับอายุบากิฟ แหมซ้ายก็หลุดอีกแล้ว
จังหวะวางแข้งนี่แม่นกว่าครับโอ้โหซ้ายก็ได้ขวาก็ได้ครับ เพชรรัตนะ ความเป็นมวยเหนือกว่าแน่ๆครับ แต่ว่าก็ต้องดูที่การยืนระยะโอ้ยโดนหมัดครับโอ้ถึงกับเป๋ไปเหมือนกันครับ แม่จะแม่ยังไม่ตามครับหาจังหวะหาจังหวะอยู่ครับ เพชรรัตนะ อ้าวดูครับวงใน วงในมีอะไรให้เห็นหรือเปล่าครับช็อตมันๆเด็ดๆเสียบเข่าครับ ไหล่แขนเสียบอีกทีหนึ่ง กระชากมาตีครับโอ้โหเหลี่ยมตัวไม่ธรรมดาครับ เพชรรัตนะสวนอาหารปีกไม้
โอ้โหใช้ได้เลยครับอายุบากิฟครับ แหมยังถือว่าท่าทนยังยอดเยี่ยมเลยครับ โดนเข้าไปหลายขนาดแล้ว ได้ใจเลยครับแบบนี้ครับเพชรรัตนะ แข้งซ้ายดีดไป
ขยับเดินต่อครับ แข้งกับหมัดครับดูเหมือนว่าเขาจะเน้นหมัดเป็นพิเศษครับ อายุบวากิฟศอกของเพชรรัตนะครับโอ้โหเฉียวไปได้ลุ้นครับศอกนี้เอาศอกคืนไม่โดน ดู จังหวะวงในครับ หมดยกที่หนึ่ง
กลับมาที่ลุมพินีมวยไทยอารีนาเลยครับกับ LWC Super Champ ครับวันนี้ เรากำลังอยู่ในคู่ที่ห้านะครับ ศึกมวยรอบ Global House กลางปีครับเพชรรัตนะกับอายุบากิฟจากโมร็อกโก นี่ครับโอ้โหแข้งซ้ายของอายุบนี่ก็มีครับ แต่ขวาเต็มๆครับเพชรรัตนะ หลังๆนี่เริ่มจะโอ้โหออกอาวุธได้ลื่นครับนี่เจอหมัดขวานี่ถึงกับ มีอาการเป๋เล็กๆนะครับอายุบากิฟ ไปเกี่ยวครับแล้วก็รับหมัดขวาไปสองหมัด
ยกที่สองครับ แหมอาวุธใช้ได้เลยครับเพชรรัตนะ แต่ว่าความถี่นี่ยังต้องต้องเพิ่มขึ้นครับ ยกสองก็คงจะต้องออกกันมากขึ้นแล้วครับยกนี้แข้งขวา สาดไปก่อนเลยครับ อายุขยับเดินครับ อืมนี่ฮะพอโดนพอเดินช้าก็โดนแข้งครับ แข้งแม่นมากครับแข้งขวาของเพชรรัตนะครับ
คืออายุบากิฟขยับแล้วหวดเลยนะครับเพชรรัตนะอ้าวพยายามจะลุ้นศอกครับอายุเกาะในเกาะในแต่ว่าโอ้โหรัดรัดแบบนี้สบายเลยครับ รัดแบบสอดใต้ไหล่หรือว่า underhook เลยครับฮุกซ้ายครับสวย เตะพับนอกโอ้เริ่มจะหลงทางแล้วครับอายุบากิฟครับ โดนหนักๆแล้วครับ เดินไล่เข้ามาแล้ว
เดินไปชนแข้งครับตอนนี้ครับ แข้งซ้ายแข้งขวานี่โอ้โหเตะแบบเตะแบบเมามันครับอ้าวล้มไปเองครับจังหวะนี้ อ่ะลุยต่อครับอายุวากิฟ ยิ่งโดนก็ยิ่งเดินครับ มีแข้งมาอ่ะฮุกซ้ายไป โดนอีกแล้วครับเตะขวาต่อยขวา ดูจังหวะจะช้ากว่าครับอายุวากิฟ
นี่โดนเยอะๆแล้วจะยุบไปเองนะครับอายุบครับ จะยุบตามชื่อหรือเปล่าพอรับไปเยอะเหลือเกินครับแข้งซ้ายแข้งขวาของเพชรรัตนะ ไล่แขนไล่แขนตีครับโอ้ยมีศอกมาต้องระวังครับเพชรรัตนะแต่ว่าโต้คืนด้วยแข้งขวา ขยับเร็วครับ เจอแข้งขวาของเพชรรัตนะ เกาะแขน โอ้โหเสียบซ้ายครับมันๆครับฟันศอกซ้าย อ่าเสียหลักล้มลงไป แหมขาอ่อนลงไปเองหรือเปล่าครับ
อ่ะแม่ กองเชียร์ใจหายวับอ้าวแม่เหมือนมีปัญหาที่ขาครับ
โอ้ย
โอ้ยทำดีมาตลอดครับ โอ้ยแพ้ภัยตัวเองครับ แม่ไม่แน่ใจว่าไปเจ็บตรง ตอนไหนช่วงไหนนะครับเห็นเตะเพลินเลยโอ้โหช็อกแฟนมวยเลยครับเพชรรัตนะ
ไม่ไม่แน่ใจว่าตอนที่ล้มครั้งแรกนี้จะเจ็บเลยหรือเปล่านะครับที่ขาของเพชรรัตนะ ก็เห็นลุกขึ้นมาช้าเลยครับนี่ครับแม่ก็เข้าไปดูอาการของเพื่อนเลยครับ โอ้เข้ารอบรองชนะเลยไปเลยครับอายุบากิฟจากโมร็อกโกครับ ไปดูกันอีกครั้งครับเจ็บตอนไหนครับเพชรรัตนะโอ้โหเพราะว่าเตะมันเหลือเกินนะครับ
อืม ก็ไม่เห็นอายุเขาเตะขานะน่าจะเป็น จังหวะที่เตะไปโดนศอกหรือเปล่าครับนี่หรือเปล่า นี่ฮะอ่าเนี่ยฮะจังหวะเนี้ยครับ อืมเตะโดนศอกครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็มีอาการเนี่ยฮะ โอ้ นี่ครับอาการไม่ดีแล้วครับล้มลงไป กรรมการก็ไม่ได้นับนะครับจังหวะนี้
เนี่ยครับแต่ขาซ้ายนี่เจ็บด้วยแหละครับ เนี่ยแล้วก็ล้มลงไปเองครับ
อืมยืนไม่อยู่ครับจังหวะนี้ โอ
เนี่ยพอทิ้งน้ำห้นักตัวไปที่ขาซ้ายแล้วก็ล้มเลยครับ โอ้น่าเสียดายจริงๆครับกำลังมาเลยเลยครับเพชรรัตนะสวนอาหารปีกไม้ แต่ก็ตกตะลึงกันไปทั่วทั้งเวทีเลยครับ พบคุณแมทธิวดีเลยครับ
And ladies and gentlemen, in our fifth bout of the evening here, I give you our winner by way of knockout in round number two from the blue corner, Morocco, Ayub Wagif. ยินดีด้วยนะครับผมกับผู้ชนะของคู่นี้
Global House เปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
เพราะวันนี้ Global House เป็นมากกว่าศูนย์รวมวัสดุก่อสร้างตั้งแต่ฐานรากจนถึงของตกแต่งบ้านเฟอร์นิเจอร์ และเครื่องใช้ไฟฟ้า ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ถูก คุ้ม สินค้าแน่น สะใจ Global House ครบหลากหลายให้บ้านคุณ